คนไข้นะครับอายุ หกสิบ ปีแล้วมีอาการปวดเข่าสองข้างมาเป็นระยะเวลาประมาณปีครึ่งนะแล้วตอนนี้วันนี้ณช่วงนี้มันมีการบวมเยอะเนี่ยเข่าเนี่ยนะอันนี้มีบวมอันนี้ยังไม่ค่อยบวมเท่าไหร่วันนี้ปวดข้างขวาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะหน่อยแล้วก็ขาเนี่ยเริ่มโก่งละนะเนี่ยเริ่มโก่งถ้าเกิดยืนเนี่ยตอนนี้ยืนไม่ได้เพราะเจ็บมากใช่ไหม แล้วก็พอเอ็กซเรย์นะตอนนี้ ข้อกระดูกมาชนกันหมดเลย ทั้งสองอันเลยนะฮะนะแล้วก็เข่าเนี่ยปกติเนี่ยจะมีกระดูกอ่อนอยู่แบบนี้นะฮะนะพอผิวข้อเสื่อมเนี่ยคือหมายความว่าก็คือผิวข้อเนี่ยมีการสึกกร่อนของผิวข้อขึ้นไปแบบนี้ทั้งสองข้างเลยเพราะฉะนั้น โรคข้อเข่าเสื่อมคือเป็นโรคของกระดูกอ่อนที่มีปัญหาเพราะกระดูกอ่อนมันหายไปหายไปกระดูกอ่อนทำหน้าที่เหมือนกับยางกันกระแทก พอยางกันกระแทกมันหายไปปุ๊บเนี่ยมันเลยทำให้กระดูกเนี่ยมาชิดกันนั่งอยู่เฉยๆมันจะไม่ได้เจ็บนะแต่พอยืนลงน้ำหนักมันก็จะเจ็บเยอะนะเนี่ยพอเอ็กซเรย์เห็นไหมพอเอ็กซเรย์เนี่ยเราจะเห็นเลยว่ากระดูกเนี่ยผิวข้อมันหายไปหมดแล้วนะแล้วตรงนี้ก็เริ่มมีกระดูกหายไปแล้ว เนี่ยแล้วตรงนี้ก็เหมือนกันกระดูกมันชนกันหมดแล้วแล้วข้อมีความไม่มั่นคงในกระดูกมันแกว่งไปแกว่งมาแล้ว เคสแบบนี้เหมาะสมเลยนะตอนที่รักษาด้วยการทำการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมเนาะคือการเปลี่ยนข้อเข่าเทียมคืออะไรก็คือว่าก็คือผิวข้อในเมื่อผิวข้อมันสึกแล้วตอนนี้ข้อมีความไม่มั่นคงเลยทำให้คนไข้ไม่ไม่สามารถจะเดินได้ดีงั้นการผ่าตัดข้อเข่าเทียมเนี่ยหนึ่งก็คือจะเปลี่ยนผิวข้อขึ้นมาแบบนี้ก็คือเปลี่ยนเอาส่วนที่มันสึกหรอออกไปนะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือ ข้อที่ไม่แม่ไม่มั่นคงเนี่ย พอเราเปลี่ยนผ่าตัดเนี่ยไปเราก็ไปทำการจัด balance ของเส้นเอ็นใหม่คนไข้ก็จะมีข้อที่มั่นคงแล้วก็จะเดินได้ดีปกตินะเพราะปัญหาตอนนี้คือคนไข้เนี่ยคือถ้าเกิดเราแค่กินยาฉีดยากินยาฉีดยาไปเนี่ย มันก็แค่บรรเทาตามอาการแต่คนไข้ก็ยังเดินกับนกเพนกวินเลยเดินเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงซ้ายขวาแล้วปัญหาคือมันจะล้มได้ง่ายนะ นั้นจริงๆแล้วเนี่ยพอถ้าเกิดระยะที่สี่แบบนี้นะการฉีด พี อาร์ พี หรือว่าการฉีดเรื่องสเต็มเซลล์อะไรทั้งหลายเนี่ยหรือว่าน้ำหล่อเลี้ยงข้อเทียมเนี่ยไม่ได้ช่วยเลยนะแล้วก็ไม่ต้องไปหายาบำรุงกินด้วยนะกลูโคซามีนงาเขียวงาขาวงาดำคอลลาเจนคอลลาเจนอะไรเงี้ยไม่ต้องไปหากินเลยนะเพราะไม่ได้ช่วยเลยเลยเพราะตอนนี้ไม่มีกระดูกอ่อนเหลืออยู่แล้วนะครับเนาะเพราะฉะนั้นคนไข้เนี่ยชอบไปหาจะไปหาซื้อยาพวกนี้กินเป็นประจำพอกินเสร็จมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเสียดายเงินนะครับเนาะ สรุปเลยนะถ้าเกิดเป็นแบบนี้การผ่าตัดดีที่สุดนะครับ